โอ้โหนัดเดียวสิบสามใบเหลืองครับเดี๋ยวต้องมาดูวันนี้จะเป็น เริ่ม battle ครับราศีสไลด์ เอาแล้วยิง โจนาธานครับ จังหวะสองเก็บมาได้ทยาวัฒน์มีนัชนนท์เข้ามาให้สุภาพไม่มีธงแล้ว สุภาพยิงยังติดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วลูกนี้โอ้โหขึ้นนำเอามี มีเสียงนกหวีดครับ โอ้โหมีเสียงนกหวีดไปก่อนครับ เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วก็บอกว่าอยู่ที่บอลอีกครับล้มลงไปสองคนกวาดมาตรงนี้วิชิตไม่ล้ำด้วยแล้ววิชิตตั้งป้อมวิชิตว่ายังไงยิงโอ้โหโจนาธานเลยครับ อัลเบอร์โตยิงด้วยซ้ายต้องปัดแล้วบรรหารจังหวะสองโอ้โหแล้วยิงอีกทีหนึ่งบรรหาร แล้วอู้มี ใบเหลืองแล้วครับ ของณัฐพลนะครับ ตั้งเกมขึ้นมาวิชิตหม่งเช็ดจังหวะแรกได้โจนาธานแก้ออกมา โอ้โหจารุพงศ์ครับ โอ้โหน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหลืองนะครับเนี่ยออกครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับโอ้ เอาละครับ โหแตะหนีไปแล้วครับจังหวะนี้ ได้ไหมครับ ยังไม่ได้ครับโอ้โหแล้ว เป็นประตูขึ้นนำไปเลยครับ โอ้โห ไปเสียสมาธิเลยครับเนี่ยขอนแก่น โฉบฉวยจังหวะได้ครับ ฝั่งมาฝั่งของสุภาพให้มาที่นราชัยตั้งมาถึงเสาสองวิชิตมองเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห เอาแล้วครับนราชัยทองทัพนะครับเปิดเข้ามาให้วิชิตกองสินแก้วประตูตีเสมอมาแล้วครับโอ้โห ชลทิศจันทคามแก้ถูกจุดครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ โอ้โหวิชิตกองสินแก้วนี่ ลูกโมงนี่ร้อยอยู่แล้วครับลูกหัวไม่ต้องห่วงครับวิชิตครับ ออกมาทางขวาเอาเลยครับโจเซ่โจเซ่ดูราโดแตะชิปอีกแล้วลูกนี้โอ้โหแล้วล้นไปหรือเปล่าออกหลังไปแล้วออกแล้วครับ วิชิตแล้วครับวิชิตโอ้โหไม่มีเพื่อนเลยวิชิต โดนดึงแล้วก็โอ้ได้ฟาวครับจังหวะนี้สัญญาณมา สุภาพเปิดเข้าไปแล้วได้ควิดแล้วครับณัฐพลแถวสองอภิสิทธิ์ซัดเลยแล้วโอ้โห น่าเสียดายสุดๆครับอภิสิทธิ์นุสนศาลาเป็นเตะมุมด้วยครับ อ้าวแล้ว <laughs> ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับโอ้โห ราศีสไลด์ยูไนเต็ด เปิดบ้านเสมอกับขอนแก่น เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง